ครั้นอยู่มา พระเจ้าผู้กามก็ให้ยกทัพเรือ ลงมาตีเมืองหงสาวดี พระเจ้าตาพญา กลัวกองทัพพม่า จึงให้ราชสารมาถึงพระเจ้าฟ้ารั่ว ให้ยกกองทัพมาช่วย พระเจ้าฟ้ารั่ว ก็จึงยกกองทัพมาเมืองหงสาวดี แล้วก็ช่วยตีพม่าแตก ไปแล้ว ก็จะยกกองทัพเรือกลับมาที่เมืองมอตมะ พระเจ้าตาพญาจึงห้ามไว้ว่า บัดนี้พระองค์ยกกองทัพมาช่วยข้าพเจ้าตีกองทัพพม่าแตกไปแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่ได้ถวายเครื่องราชบรรณาการสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย พระองค์จงหยุดกองทัพพักแรมอยู่อยู่ก่อน ข้าพเจ้าจะจัดแจงขันทองใส่ดอกไม้ทอง และสิ่งของทองเงินเครื่องราชบรรณาการมาถวายก่อน พระเจ้าฟ้ารั่วได้ฟัง เจ้าตาพญาห้าม ก็เชื่อถ้อยคำ จึงยั้งทัพอยู่ยังไม่กลับไป ภายหลัง ที่ พระเจ้าตาพญา คิดคดต่อมิตร จะจับพระเจ้าฟ้ารั่วฆ่าซะ และจะได้เป็นใหญ่ในรามัน ประเทศแต่ผู้เดียว ก็คอยดูท่วงที ครั้นเห็นพวกกองทัพพระเจ้าฟ้ารั่ว ต่างคนต่างไปเที่ยวหาเสบียงอาหาร กระจัดกระจายเรี่ยราดกันอยู่ในเมืองไม่เป็นหมู่เป็นกอง พระเจ้าตาพญา จึงยกกองทัพมาล้อมพระเจ้าฟ้ารั่ว พระเจ้าฟ้ารั่วครั้นรู้ดังนั้น จึงว่าแก่พระเจ้าตาพญาว่า เราได้ยกกองทัพมาช่วยท่านตีทัพเมืองภูกาม แตกยับเยินไป ถ้า ไม่ฉะนั้น ท่านก็อยู่ในเงื้อมมือข้าศึก เรามีคุณแก่ท่านเป็นอันมาก ท่านเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้จักคุณเรา กลับจะมาล้อมจับเราฆ่าซะอีกแล้ว พระเจ้าฟ้ารั่วจึงประกาศแก่เทพยดาทั้งปวงว่า ข้าพเจ้า ซื่อตรงต่อมิตร มาช่วยป้องกันเมืองไว้ไม่ให้เป็นอันตราย และสมิงตาพญาผู้นี้มีรู้จักคุณข้าพเจ้า ยังจะคิดทำร้ายแก่ข้าพเจ้า ครั้งนี้ขอเทพยดาทั้งปวง จงช่วยรักษาข้าพเจ้า อย่าให้เป็นอันตราย จงบันดาลให้สมิงตาพญาผู้เสียสัตย์ ถึงกับปราชัยแก่ข้าพเจ้าเถิด ครั้นประกาศแก่เทพยดาแล้ว พระเจ้าฟ้ารั่วก็ทรงช้างพระที่นั่ง ตัวกล้า ใสเข้ามาชนกับ ช้างของพระเจ้าตาพญา ช้างพระเจ้าตาพญาเสียที ผันแปรไป พระเจ้าฟ้ารั่ว ได้ท่วงที ก็จึงจับพระเจ้าตาพญาได้ และทรงคิดถึงพระราชมัยตรีโปรดงดโทษไว้ พลายหลัง พระเจ้าตาพญาคิดคดอีกจึงจะฆ่าเสีย แต่นั้นมา เมืองพระโค คือเมืองหงสาวดี ก็อยู่ในอำนาจของพระเจ้าฟ้ารั่ว พระเจ้าฟ้ารั่วก็ยกกองทัพ กลับมาครองราชสมบัติในเมืองมอตมะดังเก่า ได้เป็นใหญ่ ในรามันประเทศทั้งปวง ส่วนตะแววุ่น เจ้าเมืองทวายนั้น เมื่อรามันมีกำลังแข็งเมืองขึ้น ดังนี้ ก็ไม่อาจที่จะมาส่งสวยผลทุเรียนถึงเมืองพุกามได้ ด้วยเมืองมอญกั้นอยู่หน้า ก็จึงเกรงพวกรามันจะมาย่ำยี จึงมาขึ้นแก่พระเจ้าฟ้ารั่วณที่เมืองมอตมะ จนรู้ศักราช หกร้อย เจ็ดสิบสี่ปี พระเจ้าฟ้ารั่วก็สวรรคตล่วงไป จึงมกตา ผู้เป็นน้องพระเจ้าฟ้ารั่ว ได้ราชสมบัติ ได้พระนามว่า พญารามประเดิด หรือขุนลอ ลุศักราช หกร้อยเจ็ดสิบหกปี สมิงมังละคิด พี่เขย จับพญารามประเดิดฆ่าเสีย แล้วสมิงมังละคิด ก็ให้บุตรชาย ครองราชสมบัติ ได้พระนามว่า พระยาแสนเมือง ขณะนั้น ตะแววุ่นเป็นเจ้าเมืองทวาย รู้ข่าว พระเจ้าฟ้ารั่วสิ้นพระชนแล้ว ก็ไม่มาขึ้นแก่เมืองมอตมะ สืบไป จน รู้ศักราช หกร้อยแปดสิบปี พระเจ้าแสนเมือง จึงยกกองทัพไปตีเมืองทวายเอาไว้ได้แล้วก็ยกกลับขึ้นมา จึงจะไปตีเมืองเชียงใหม่ เมืองลำพูนเอาให้ได้ แล้วก็ได้แล้วพระเจ้าแสนเมืองก็จึงให้ เจ้าเมืองเชียงใหม่ มาถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ถ้าถึงปี แล้วให้นำเครื่องราชบรรณาการไปถวาย แล้วพระเจ้าแสนเมืองก็ยกทัพกลับมาที่เมืองมอตมะ พระเจ้าแสนเมืองนั้นอยู่ในราชสมบัติสิบสี่ปี รู้ศักราชที่หกร้อยแปดสิบเอ็ดปีก็สิ้นพระชน แล้วก็เจ้าชีผู้น้อง ได้ครองราชสมบัติได้พระนามว่า พระยารามไตย พระยารามไตยเสวยราชสมบัติได้แปดปี ขุนนางรามันชื่อว่าชีปอน ฆ่าซะ ในศักราชที่หกร้อยแป สิบเก้า ปีนั้นชีปอน ได้ราชสมบัติอยู่เจ็ดวัน จึงเจตะสงคราม ฆ่าชีปอนซะ แล้วก็ตั้งเชื้อพระวงศ์ ซึ่งชื่อว่าอายกำกอง ให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ครั้นอยู่มานางจันทมังคละ ใส่ยาพิษ ให้พระเจ้าอายกำกองเสวยถึงแก่กรรม จึงตั้งเชื้อพระวงศ์ชื่อ อายลาว ให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน โดยพระยาอายลาว ครองราชสมบัติอยู่ได้สิบแปดปี รู้ศักราชเจ็ดร้อยเจ็ดปี พระยาอายลาวถึงแก่กรรม จึงพระยาอู่ได้มาเสวยราชสมบัติ และกษัตริย์ตั้งแต่พระเจ้าฟ้ารั่วเสวยราชสมบัติในเมืองมอตมะสืบวงมาจนกระทั่งถึงพระยาอู่ ก็เป็นแปดองค์ด้วยกัน มีช้างเผือกทุกๆองค์ชาวเมืองก็เลยเรียกกันว่าพระเจ้าช้างเผือกทั้งแปดองค์ ขณะเมื่อเมืองมอตมะเกิดขบฏเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินเนืองๆวุ่นวายอยู่นั้นเจ้าเมืองเชียงใหม่ ก็ตั้งแข็งเมืองอยู่มิได้มาขึ้นแก่เมืองมอตมะหลายปีแล้ว และเมื่อพญาอู่ครองราชสมบัติมาจนถึงศักราชที่เจ็ดร้อยสิบปี เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็จึงยกกองทัพมาตีเมืองมอตมะ ครั้นตีไม่ได้ก็ล่าทัพกลับไป เมื่อพระยาอู่ได้ครองราชสมบัติได้เมืองมอตมะนั้นเป็นเวลาสิบหกปีไปแล้ว ลุศักราช เจ็ดร้อยสิบหกปี พระยาอู่ ก็ให้สมิงพระตบะ อยู่รักษาเมือง และก็เสด็จไปคล้องช้างป่า ภายหลังสมิงพระตบะกลับเป็นขบฏ จะเตรียมสัตราวุธรักษาหน้าที่ที่เชิงเทิน ปิดประตูเมืองไว้คอยต่อสู้พญาอู่ที่จะเข้าเมืองมอตมะไม่ได้ ก็เลยไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองพระโค คือเมืองหงสาวดี พญาอู่เสวยราชสมบัติในเมืองหงสาวดีได้สิบสองปี พญาอู่ได้ก่อสร้างพระเกศธาตุเจดีย์ในเมืองร่างกุ้ง นั้นโตใหญ่สูงขึ้นมาอีกสี่สิบศอก และได้สถาปนาการซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ พญาอู่นั้นได้เสวยราชสมบัติในเมืองมอตมะได้สิบหกปีแล้ว ภายขั้นภายหลังได้เสวยราชสมบัติในเมืองหงสาวดีอีกสิบเก้าปี รวมปีที่ได้ครองราชสมบัติทั้งหมดสามสิบห้าปีมีพระชนมายุได้หกสิบปี พญาอู่ก็ทิวงคต จึงพระโอรสพระยาอูชื่อว่า สีหราชา ได้ครองราชสมบัติ เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว รามันก็มาเรียกว่าพระเจ้าราชาธิราช เมื่อครองราชสมบัตินั้น ต้องปราบข้าศึกมากนัก จนสิ้นศัตรูแล้ว ก็ได้เป็นใหญ่ในรามันประเทศแต่องค์เดียว แล้วก็ได้ทำศึกกับพม่าอยู่เนืองๆจึงไม่ได้สถาปนาพระมหาธาตุและอาราม ได้แต่ทำการสักการะบูชาบำเพ็ญทานอยู่ ประมาณสามสิบแปดปี ครั้นพระชนมายุได้ห้าสิบสี่ปีก็ทิวงคต โอรสของพระเจ้าราชาธิราชชื่อว่าพระยาธรรมราชา หรือพระเจ้าสุโธธรรมราชา ได้เสวยราชสมบัติ ต่อมาเมื่อพระยาธรรมราชาได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้น ไพร่พลเมืองได้ความเดือดร้อนกันนัก ไม่ได้บำเพ็ญกุศลวิเศษสิ่งใดอยู่สามปี พระองค์ก็ทิวงคต พระชนมายุของพระเจ้าธรรมราชานั้นได้สามสิบสองปีเท่านั้นเอง แล้วก็จึงให้น้องพระธรรมราชาชื่อว่า พระยารามเกิด เป็นโอรส ของพระเจ้าราชาธิราช ได้เสวยราชสมบัติในเมืองหงสาวดีต่อไป และพญารามเกิดองค์นี้ ฉลาดในกลอุบาย เอาชนะราชประจามิตรได้โดยง่าย ไม่ต้องทำการสงคราม แล้วก็มี พระทัยกว้างขวาง ได้สร้างกุศล เอาไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก และได้ทรง ตระเตรียมการไว้ ที่จะก่อเจดีย์ร่างกุ้ง ให้สูงขึ้นไป หกสิบศอก ในศักราช แปดร้อยสิบห้าปีก็ลงมือก่อพระเจดีย์ แต่ไม่ทันแล้วก็สิ้นพระชน ได้เสวยราชสมบัติอยู่ สามสิบห้าปี มีพระชนมายุได้หกสิบห้าปี เมื่อสิ้นพระชน พญาแก่นท้าว ก็ได้ราชสมบัติ จึงทรงพระดำริว่า พระเจ้าราชาธิราชผู้เป็นพระเจ้าปู่ของเรา เมื่อได้ราชสมบัตินั้นต้องปราบปรามข้าศึกมามากมายเพราะบ้านเมืองไม่ได้เป็นสุข พระราชกุศล วิเศษสิ่งใดก็ไม่ได้ทรงก่อสร้าง จะมีศัตรูมากนั้น มันจะเป็นเพราะความปรารถนาสมบัติผู้อื่น และบัดนี้เราได้เป็นใหญ่แล้วจะไม่ปรารถนาสมบัติของผู้ใด จะตั้งอยู่ในความยุติธรรมบำรุงบ้านเมืองให้เป็นสุข ตั้งแต่นั้นมาก็ทรงอุตสาหะรักษาสุจริต คิดแต่จะบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ และบำรุงสมณะพราหมณาจารย์และราษฎรให้เป็นสุข แล้วก็ตั้งพระราชกำหนด ให้หมายประกาศไว้ว่า ถ้าผู้ใดจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ก็ดี เบียดเบียนกัน และเป็นโจรผู้ร้ายปล้นสะดมยื้อแย่งลักฉกช่อชิงเอาทรัพย์สินสิ่งของเงินทองของผู้อื่น เรา จะให้ประหารชีวิตผู้นั้น ซะด้วยพระแสงเล่มนี้ เสด็จออกขุนนาง เฝ้ามาลัยก็ตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงขยับพระแสงไปเมื่อนั้น ครั้นอยู่มามหาดเล็กข้าหลวง คนเดิม คนสนิท ก็ได้ไปลักแหวนของเศรษฐี เศรษฐีก็เข้าไปกราบทูล ก็จึงโปรดให้พิจารณา มหาดเล็ก ผู้นั้นรู้ว่าตัวผิด ก็จึงเอาทองคำเข้าไปถวายห้าตำลึง เพื่อจะขอไถ่โทษตัว พระองค์ไม่ทรงรับ ครั้นพิจารณาแล้ว เป็น สัจจะ จึงรับสั่งให้เอาตัวมหาดเล็กคนนั้นไปประหารชีวิตเสีย ตัดศีรษะ เสียบไว้ที่หนทางสี่แพร่ง อยู่มาวันหนึ่ง บุรุษคนใช้ในวัง ซื้อข้าวเหนียว ให้เงินตราน้อย แย่งเอาข้าวมามากมายเจ้าของข้าวเหนียวก็ร้องขึ้น พระเจ้าแผ่นดินได้ทรงฟัง ก็จึงให้หาตัวแม่ค้าไปไต่ถาม ได้ทราบเนื้อความก็ให้พิจารณา ครั้นทราบสัตย์ความจริงแล้วจึงรับสั่งให้เอาตัวบุรุษผู้นั้นไปตัดศีรษะ เสียบประจานเอาไว้ในหนทางสี่แพร่ง เป็นเหตุให้พญาแก่นท้าว ซื่อตรง ควรจะต้องทำโทษก็ต้องทำโทษ ไอ้ที่ควรจะโปรดก็ต้องโปรดไปตามความชอบ คนทั้งหลาย ทั้งปวงก็เกรงกลัวกันนัก ชวนกันสอนบุตรหลานไม่ให้กระทำความชั่ว บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโจรผู้ร้ายอันตรายก็ไม่ได้มี เพลาวันหนึ่ง พระเจ้าแก่นท้าวก็แปลงพระองค์เป็นชาวเมือง ส่งม้าเที่ยวไปตามถนน ไม่ทันที่จะลังมาไว้ ม้านั้นก็ไปโดนผู้หญิง อันทูลหม้อน้ำ เอ่อ เอาไว้บนหัว คนหนึ่ง หม้อน้ำก็ตกจากศีรษะแตกกระจาย หญิงคนนั้นก็โกรธจึงร้องว่า เราจะเอาเนื้อความไปกราบทูลพระเจ้าแก่นท้าว ทรงพระสวนแล้วก็ตรัสว่า <laughs> เฮียไปกราบทูลเลยเราจะใช้ให้ แล้วพระองค์ ก็ยืมทองแดง ชาวร้าน มาใช้ให้แก่หญิงคนนั้น มากกว่าราคาหม้อหญิงนั้นก็ดีใจ และก็ไปจากที่ตรงนั้น พญาแก่นท้าว มีพระนามอีกว่า พญาพะโร มีพระทัยดีตั้งอยู่ในสัจจะในธรรม ยิ่งกว่าพระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายแต่ก่อน ซึ่งล่วงไปแล้วนั้น และยังได้บำรุงพระพุทธศาสนาไว้อันมาก ทรงบริจาคทรัพย์บำเพ็ญในการก่อพระเจดีย์ร่างกุ้ง ที่ยังค้างอยู่นั้น ได้ก่อสวนขึ้นไปจนถึงคอระฆัง เพราะมีพระทัยเมตตาเอ็นดูราษฎรไม่เร่งรัด การที่พระเจดีย์ยังไม่ทันเสร็จ พอสิ้นพระชนเมื่อแรก ก็ได้ราชสมบัติ พระชนมายุ ยี่สิบสอง ปี ครองราชสมบัติได้ สี่ ปี พระชนมายุก็ ยี่สิบห้า ปีสวรรคต จึงให้พระยาธาตุสราชา หรือพระยาเกียน เป็นหลาน พญายักษ์ราชา ให้ครองราชสมบัติต่อมา และพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ ก็ได้ราชสมบัติ เพราะค่าใช้ของพระองค์ เหตุดังนั้นคนทั้งหลายจึงเรียกว่า ทาสราชา เมื่อแรก ได้ราชสมบัตินั้น พระชนมายุได้ ยี่สิบสาม ปี ครั้นถึงศักราช แปดร้อยยี่สิบห้า ปีก็ทิวงคต จึงให้พระยาอุตตราชา เป็นหลานพระยายักขราชา ได้ครองราชสมบัติต่อมา และชื่อเดิมของพญา ยุตตราชานั้นชื่อว่า มมุตตาว หรือ พระยา มหอดอ อันหนึ่ง พญานั้นได้รับความลำบาก พลัดพรากจากบิดามารดาตั้งแต่ยังยังเยาว์ ครั้นได้ราชสมบัติและคนทั้งหลายก็เรียกว่าสมิงกำลัง แปลว่า พญากำพร้า พญากำพร้ามีใจร้ายกาจนัก มีแต่จะทำการบาปหยาบช้า มักจะประพฤติกาเมสุมิจฉาจารอยู่เป็นนิจ ไม่ได้คิดที่จะบำรุง พระพุทธศาสนา ครองราชสมบัติอยู่เจ็ดเดือนกับสวรรคต พระราชธิดาของพระเจ้าราชาธิราชยังมีอยู่อีกองค์หนึ่ง และนางกษัตริย์นั้นพวกพม่าเรียกว่า ตาแคงเจ้าปอก ข้างรามันเรียกว่า วิสัทธราชา ครั้นนานมาจึงเรียกว่าพญาท้าว พญาท้าวนั้นก็ได้มาครองราชสมบัติต่อมาก็ทรงพระราชศรัทธาและบำเพ็ญพระราชกุศล และบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอันมากแต่ปฏิสังขรณ์ซ่อมแปลงพระสถูปน้อยใหญ่ สร้างอารามกุฎีพิหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ นับประมาณไม่ได้ และตัวพญาท้าวนั้นเป็นกษัตริย์ผู้หญิง แต่มีบุญญาธิการมาก กษัตริย์ต่างเมืองทั้งหลายก็นำเครื่องบรรณาการมาถวาย และนางพระยา ก็ได้ทรงพระกรุณา สามเณรองค์หนึ่ง ซึ่งรู้พระไตรปิฎก ตั้งเอาไว้ เป็นพระราชบุตรเลี้ยง เมื่อสามเณรนั้น มีอายุ ครบอุปสมบทแล้ว ครั้นถึงวันฤกษ์ดี ก็ตรัสสั่งให้จัดเครื่องบริขาร มีบาตรและไตรจีวรเป็นต้น